สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูเครื่องดัดเหล็กค่ะ ตัวนี้ก็เป็นของเก่าญี่ปุ่นนะคะ ยี่ห้อ TOYO นะคะ สามารถดัดเหล็กนะคะ ความ ความหนาก็ได้หนึ่งนิ้วนะคะ เป็นไฟสองร้อยสามเฟสนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ปรับปรับได้หลายระดับนะคะ ว่าเราจะงอระดับไหน ก็คือปรับตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเหล็กที่มันจะเลื่อนมาชน โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กหนาหน่อยนะคะ ก็จะได้งอ เดี๋ยวลองใช้กับเหล็ก ขนาดเล็กลงนะคะ มันสามารถปรับขนาดได้ โอเค งอมากงอน้อยนะคะ ก็อยู่ที่เราจะปรับนะคะ ตรงนี้ โอเคค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามเราเข้ามาได้นะคะ ที่เพจร้านเก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็กดติดตามมาให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ